วันอาทิตย์ที่ 17 เดือนธันวา 2566 ครับ มังกรคิดนครปฐมและเพื่อนทีมงานนกกรงหัวจุก ได้จัดการซ้อมนกกรงหัวจุกนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้มาพบปะสังสรรค์กัน ให้เป็นสังคมที่เพื่อนฝูงนะครับ อาทิตย์หนึ่งจะได้เจอกันครั้งหนึ่ง ได้มาพบปะสังสรรค์ร่วมสนุก อาทิตย์หนึ่งก็ครึ่งวันนะครับ ที่เรามีความสุขร่วมกัน และสนามศุขชัยศรีนี้ ได้มีการซ้อมนกอย่างเป็นกันเองนะครับ หานกดาวรุ่งใหม่ๆ เพื่อสู่สนามใหญ่ และอีกอย่างหนึ่งงานสิ้นปีนะครับ มีเสื้อพี่โอมังกรทรนงมอบให้ด้วยนะครับ รางวัลที่ 1 ทุกรายการ มาพบกันนะครับ มาจัดภาพสวยๆ ร่วมกันเก็บไว้เป็นตำนาน วันเวลาผ่านไปเร็วครับ มันย้อนกลับคืนมาไม่ได้ แต่เราสามารถบันทึกสิ่งดีๆ ที่เรามอบให้กัน ทำให้กันได้ครับ ก็นกกรงก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆ ในประเทศไทยครับ ที่มีการชอบ ความเชื่อ ความรักและมิตรภาพดีๆ ให้แก่กัน แต่เรานำเสนอมาให้เพื่อนๆ นอกวงการนกกรงหัวจุกได้รับรู้ครับ ว่าในวงการนกกรงหัวจุกเนี่ยมันเป็นยังไง เรื่องราวเป็นยังไง ขอบคุณมากมายครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่มาและมังกรคิดนครปฐมครับ